สวัสดีค่ะทุกคนพี่อ้นเองค่ะ เดินทางมาถึง อี พี ที่สองแล้วนะคะอุ้ยเป็นงานพูดเหมือนทำมาแล้วสิบ อี พี วันนี้นะคะพี่อ้นจะมาแนะนำท่าคฑานะคะ เกี่ยวกับการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็การเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อเวลาเล่นนะคะ แต่ก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แล้วก็กด subscribe พี่อ้นด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้พี่อ้นจะแนะนำท่าไหนบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ และท่าแรกวันนี้ที่อ้นจะมาแนะนำนะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อเกี่ยวกับช่วงไหล่ของเราค่ะ โอเคค่ะ วิธีการจับไม้นะคะ เราลองดูง่ายๆเลยค่ะ ให้มือขวานะคะ คว่ำลงและมือซ้ายคว่ำลงเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเช็คแค่ตรงช่วงเหล็กตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงที่ข้อต่อตรงนี้นะคะ กับตรงข้อต่อของหัวคฑานะคะ แค่นี้ก่อน เราลองค่อยๆยกไปที่หลังศีรษะของเรานะคะ ช่วงประมาณบ่าค่ะ แล้วลองดึงลง ดึงลงมาข้างล่างว่าดึงลงได้ไหมถ้าเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อเรายึดและดึงลงไม่ได้นะคะ ให้เราลองขยับมือซ้ายให้ยืดออกมานะคะ พอเราขยับมือซ้ายแล้วลองดึงลงซิดึงได้ไหม โอเค ลองดึงให้สุดว่าไหวไหมปุ๊บ ให้จนถึงดึงสุดอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลงมาสุดๆเลยให้แขนตึงนะคะ โอเค ถ้าเรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจับไว้เลยว่าระยะการจับของเราอยู่ประมาณนี้ จริงๆ ถ้าเป็นน้องน้องผู้หญิงหรือว่าน้องผู้ชายที่ตัวเล็กกว่าพี่อ้นนะคะ จริงๆอาจจะจับตรงนี้ได้สบายๆ แต่ว่า <laughs> ด้วยความที่พี่อ้นอายุก็เยอะแล้วเนอะ เพราะฉะนั้นกล้ามนงกล้ามเนื้ออะไรมันก็เสื่อมไปบ้าง เพราะฉะนั้นพี่อ้นก็เลยต้องจับกว้างหน่อยนะคะ ทีนี้พอเราได้วิธีจับแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูแบบฝึกหัดกันค่ะว่าแบบฝึกหัดนี้ทำยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรายืนแยกขานะคะ อยู่ในท่า position ที่สองนะคะ แยกขาประมาณช่วงไหล่หรือว่าแยกขาให้เรายืนสบายๆนะคะ ปลายเท้าชี้ออกค่ะ ยังจำ position ของไม้คฑาเมื่อสักครู่นี้ที่เราวัดกันได้ไหมคะ ให้จับใน position ของเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งไม้ลงให้สุดเลย ให้แขนตึงนะคะ ไม่ต้องงอแขนเอาไว้ ทิ้งแขนลงทิ้งไหล่ลงสบายๆนะคะ ยืนให้ relax โอเคค่ะ ต่อไปให้เราขยับไม้ขึ้นมาที่สะดือ แล้วทิ้งลงไปหนึ่ง อย่างนี้นะคะ อีกครั้งนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด และหนึ่ง เห็นไหมคะว่าจังหวะและ พี่อ้นขยื่นขึ้นมาให้อยู่แถวประมาณสะดือของพี่อ้นเนอะห้า หก เจ็ด แปด และ และทิ้งลงจังหวะที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะ ต่อไปท่าที่สองนะคะ ให้เรายกขึ้นมาที่หน้าอกของเรานะคะ สอง เห็นไหมยกขึ้นมาตรงๆเลย สอง นะคะ อันนี้คือท่าที่สองนะคะ แล้วชูแขนให้สุดไปในท่าที่สาม ให้แขนตึงทั้งสองข้างเลยนะคะ ท่าที่สาม ส่วนท่าที่สี่เนี่ยให้เอาลงมาไว้ที่หลังคอตรงบ่าของเรา สี่ นะคะ ท่าที่ห้าให้กดแขนทั้งสองข้างลงค่ะ ห้า นะคะ เห็นไหมไม้กระทามาอยู่ข้างหลังกันนะ ท่าที่ห้านะคะ แล้วเราจะทำ reverse นะคะ ย้อนกลับขึ้นไปที่ท่าที่หก นะคะ หก จะขึ้นกลับมาที่เดิมนะคะ เจ็ด นะคะ ย้อนกลับมานะคะ แปด แล้วเราจะลงกลับมาท่าที่หนึ่ง เห็นไหมคะแปดขั้นตอนง่ายๆนะคะถ้าทำเรียงกันจะเป็นอย่างนี้นะคะ และหนึ่ง สอง สาม สี่กดห้า หก เจ็ด แปดและหนึ่ง เห็นไหมคะง่ายมากเลยแต่ว่า เวลาเราทำเนี่ยค่ะเราต้องเช็คด้วยว่า เวลาเราเคลื่อนไม้คฑาของเราเนี่ยมันขนานพื้นหรือเปล่านะคะแล้วก็เวลาลงข้างหลังเนี่ยจะเป็นช่วงยืดเพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม concentrate กับตรงนี้นะสนใจว่ามันยืดลงและขึ้นมานะคะทีนี้เวลาเราทำเนี่ยเราจะทำ สักสี่เซตห้าเซตหรือสิบเซตก็ได้นะคะตามที่ผู้ฝึกสอนออกแบบเลยหรือว่าตามที่เรารู้สึกโอเคนะคะแบบฝึกหัดนี้จะช่วยในการเช็คในเรื่องของการความขนานของไม้นะคะแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะเดี๋ยวลองลองทำสักสองเซตให้ดูก่อนนะคะห้า หก เจ็ด แปดและหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและหยุด เห็นไหมคะเวลาที่พี่อ้นขยับคฑาทุกครั้งพี่อ้นจะไม่ทำแบบหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมคะระเบียบร่างกายสำคัญ คฑาความแข็งแรงสำคัญเพราะฉะนั้นอย่าทำแบบหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเวลาทำแขนให้ตึงทุกอย่างให้ตึงเสมอนะคะ ให้ความสำคัญกับ posture ตัวเองเยอะๆนะคะเดี๋ยวลองทำอีกรอบนะคะห้า หก เจ็ด แปดและหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปดและสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและหนึ่ง เคยไหมคะที่เวลานักเรียนของเราเล่นไม้คฑาหรือว่าจะเป็นตัวเราเองเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะตัวเราทำไมเวลาเล่นเราเล่นเราไม่ค่อยแข็งแรงเลยหรือว่า stroke ในการใช้ไม้หรือว่าเอ่อ การเล่นท่าต่างๆเนี่ยดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยแบบฝึกหัดที่สองนะคะอ้นจะมาแนะนำเกี่ยวกับการฝึกกล้ามเนื้อนะคะของการควบคุมคฑาแล้วก็ของการเล่นคฑานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแบบฝึกหัดที่สองทำยังไงค่ะ แบบฝึกหัดที่สองนะคะเราจะเริ่มต้นจากท่ายืนตรงนะคะหรือว่าทุกคนสามารถยืนตามที่วงตัวเองฝึกระเบียบได้เลยนะคะสำหรับพี่อ้นจะเป็นส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกนะคะสำหรับวงไหนที่เป็นส้นเท้าชิดปลายเท้าชิดก็ไม่มีปัญหาค่ะสามารถยืนตามนั้นได้เลยนะคะส่วนไม้คฑานะคะ position ของไม้คฑาจะอยู่ตำแหน่งเดียวนะคะกับที่เราฝึกซ้อมคราวที่แล้วนั่นคือท่าเตรียมนะคะแต่เพียงแตกต่างกันนิดหน่อยคือคราวที่เราท่าเตรียมเราจับตรงนี้ใช่ไหม ครั้งนี้เราจะเลื่อนมาจับตรงเหล็กค่ะจับตรงบริเวณเหล็กนะคะแล้วเราจะยกขึ้นมาอยู่ที่ประมาณประมาณใต้ใต้ราวนมแล้วนะคะประมาณนี้นะคะทีนี้เวลาเราทำแบบฝึกหัดนี้นะคะจังหวะที่หนึ่งให้ต่อยออกไปข้างหน้าค่ะหนึ่ง นะคะต่อยออกไปข้างหน้านะคะให้แขนตรงนะคะหนึ่ง เก็บเข้ามาค่ะ สอง ออกไปด้านข้างนะคะเก็บเข้ามาสามค่ะเห็นไหมคะเอาใหม่อีกทีนะคะจังหวะที่หนึ่ง แอนเก็บเข้ามาสอง แอน สาม and สี่ and นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะจังหวะที่หนึ่ง and สอง and สาม and สี่นะคะพอสี่แล้วจังหวะต่อไปนะคะสี่และ ปุ๊บให้เรามาเปลี่ยนมือตรงนี้นะคะวิธีเปลี่ยนมือคือให้เราจับแค่สองนิ้วพอและเอามือนี้เข้ามาสอดตรงเหล็กนะคะ and อย่างนี้นะคะเดี๋ยวลองทำข้างขวาให้ดูก่อนนะคะห้า หก เจ็ด แปด and หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ and นะคะมาจับตรงนี้ปุ๊บให้เราทำข้างซ้ายต่อค่ะ and หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ and เห็นไหมคะกลับเข้ามาที่เดิมนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด and หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ and หนึ่ง สอง สาม สี่ and หนึ่ง สอง สาม สี่ and หนึ่ง สอง สาม สี่ and เห็นไหมคะเราลองฝึกซ้อมอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าถ้ายังทำเร็วๆไม่ได้เนี่ยให้ทำช้าก่อนกันนะคะเป็น and หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ and หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ and หนึ่ง สอง ฝึกช้าๆก่อนได้ค่ะหรือว่าจริงๆจะไม่ฝึกเป็นตัวเลขตัวเดียวก็ได้ฝึกทีละจังหวะก็ได้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่างนี้ก็ได้ค่ะสำหรับผู้เริ่มต้นยังไงแบบฝึกหัดทั้งหมดเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะลองปรับใช้นะคะให้เหมาะสมกับตัวเองค่ะ แบบฝึกหัดเมื่อสักครู่นะคะแบบฝึกหัดที่สองเราซ้อมไม้แนวดิ่งนะคะหรือว่า vertical line ไปแล้วนะคะแนวตั้งนะเขาเรียกว่าแนวตั้งต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกไม้ในแนวนอนบ้างแบบฝึกหัดนี้ดีมากค่ะพี่อ้นซ้อมมาตั้งแต่เด็กเลยซึ่งตอนเด็กๆก็ขี้เกียจซ้อมค่ะแต่โดนบังคับทุกวันเพิ่งโตมาถึงเพิ่งรู้ว่าอ๋อแบบฝึกหัดนี้มันมีความสำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นพี่อ้นเลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนดูเหมือนกันนะคะว่าแบบฝึกหัดนี้มันฝึกยังไงค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะเราจะเริ่มเหมือนกับแบบฝึกหัดที่แล้วนะคะคือการยืนส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกนะคะมือขวาของเรากำอยู่ที่บริเวณเหล็กเลยค่ะแล้วทิ้งลงค่ะ ทิ้งแขนลงตรงๆเลยนะคะเช็คไม้ให้ไม้ขนานกับพื้นนะคะเวลาเราถือเราจะถือสบายๆนะคะไม่เอาออกไปข้างนอกหรือไม่เอาเข้ามาข้างในจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเราถือไม้แล้วทิ้งลงสบายๆเลยค่ะแค่พยายามเช็คให้ไม้ขนานก็พออย่าให้มัน โยเยอย่างนี้นะคะพยายามเช็คดูนะคะทีนี้ แบบฝึกหัดนี้นะคะจะมีท่าทั้งหมดสี่ท่าค่ะง่ายๆ position ที่หนึ่งท่าที่หนึ่งคือตรงนี้เลย นะคะ position ที่สองคือตรงนี้ นะคะ position ที่สามคือแขนตึง position ที่สี่คือด้านหลังนะคะง่ายๆนะคะโอเคเรามาดูท่าแรกกันค่ะว่าทำยังไง สำหรับท่าแรกนะคะ ให้เรายกไม้ขึ้นจังหวะและนะคะ และอยู่ที่บริเวณสะดือของเรานะคะ และทิ้งลงหนึ่งนะคะ เหมือนต่อยลงพื้นนะคะ และหนึ่งนะคะ และหนึ่งโอเค อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะ ต่อไปท่าที่สองค่ะ และหนึ่งและจังหวะและเราเลื่อนขึ้นมาที่หน้าอกของเรานะคะ และหนึ่งและจังหวะที่สองให้เราต่อยออกข้างหน้าสองเห็นไหมต่อยไว้แข็งแรงสองโอเคค่ะ เอาสองท่ามารวมกัน และหนึ่งและสองโอเค ต่อไปจังหวะและให้ดึงกลับมา และสามต่อยขึ้นข้างบนนะคะ ดึงกลับเข้ามาและสามต่อยขึ้นข้างบนนะคะ โอเค เรามารวมกันสามท่า และหนึ่งและสองและสามโอเค เราได้สามท่าแล้วนะ ท่าต่อไป และอยู่หลังศีรษะเราสี่ต่อยกลับขึ้นมาที่เดิม เห็นไหมและสี่อ่ะเรามาจากและสามอยู่นี่นะคะสามออกขอโทษสามอยู่นี่ และสี่เห็นไหมคะ มันจะอยู่ข้างบนนะคะ เอามารวมกันสี่ท่า และหนึ่งและสองและสามและสี่เห็นไหมคะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากอีกทีนะคะ ช้าๆ และหนึ่งและสองและสามและสี่นะคะ ทีนี้เราจะทำย้อนกลับด้วย อันนี้แหละที่ค่อนข้างงงหน่อย และหนึ่งและข้างหน้าและข้างบน หลังข้างบนแล้วย้อนกลับ and ห้า and ห้านะคะ ลงมา and ต่อยขึ้นหก and ไปข้างหน้าเจ็ด and แปดเห็นไหมคะ มันจะเป็นแปดจังหวะนะ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะแปดจังหวะ and หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ and ห้า and หก and เจ็ด and แปดโอเคค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าเซตเดียวไม่พออยากให้เด็กฝึกเยอะๆเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ เราสามารถ add ไปได้นะคะสองเซตสามเซตก็ได้ เดี๋ยวพี่อ้นลองทำสองเซตให้ดูนะคะห้า หก เจ็ด แปด and หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ and ห้า and หก and เจ็ด and แปด and สอง สอง สาม and สี่ and ห้า and หก and เจ็ด and แปด and หนึ่งเห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยแต่ว่า เหนื่อยมาก แบบฝึกหัดนี้นะคะ ช่วยได้เยอะมากนะคะ เวลาสั่งเลี้ยวเวลาสั่งเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยให้แขนเราเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรแข็งแรงขึ้น แล้วก็การการที่เราเจิกไม้อย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้เกิดการ muscle memory เวลาเราซ้อมกับไม้เยอะๆเนี่ยเราจะรู้น้ำหนักไม้เราจะรู้ว่าเราควรจะเล่นยังไงกับไม้ค่ะ นั่นจะทำให้แบบฝึกหัดที่เราทำนั้นง่ายขึ้นเยอะมากเลยค่ะสำหรับ Ep สอง พี่อ้นขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วน อี พี หน้าพลาดไม่ได้เลย พี่อ้นจะมาสอนการควงคฑาแบบต่างๆนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างแล้วก็มีเคล็ดลับในการควงคฑาง่ายๆนะคะ การฝึกง่ายๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe รอไว้นะคะ แล้วอาทิตย์หน้ามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ and หนึ่ง สองทำไม and ห้า and หก and เจ็ด and แปด and หนึ่งเฮ้ยคุณเหนื่อย